กันที่อีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเรื่องของผู้ลี้ภัยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างทหารฝ่ายเมียนมากับชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ค่ะปรากฏว่าทำให้มีชาวกะเหรี่ยงสัญชาติเมียนมากว่า หนึ่งพัน คนนะคะต้องอพยพไปอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทหารเมียนมากับกะเหรี่ยง บี จี เอฟ นะคะต้องใช้วิธีการส่งเสบียงไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ค่ะผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้นะคะคือเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมข้ามมาที่ฝั่งไทยอยู่ตรงข้ามกับฝั่งจังหวัดตากทำให้ตอนนี้ชาวกะเหรี่ยง บี จี เอฟ เขานำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มนี่แหละค่ะบรรทุกใส่เรือหางยาวนะคะแล้วก็ลำเลียงไปที่บ้านนอตะและบ้านทีเคคีบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเมยอยู่ตรงฝั่ง อำเภอท่าสองยางที่จังหวัดตากก็ต้องนำเสบียงทั้งหมดนี้ไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่มีมากกว่าพันคนอยู่ใน สิบสาม หมู่บ้านค่ะของจังหวัดแลงบอยรัฐกะเหรี่ยงนะคะก็มีทั้ง ทหารจากรัฐบาลเมียนมากองพล สี่สิบสี่ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่าหน่วย บี จี เอฟ คอยช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ลี้ภัยอีกกลุ่มหนึ่งนอกเหนือจากกลุ่มนี้ด้วยที่อาศัยอยู่ในวัดเมี่ยงยิงกุงที่จังหวัดผาอ่างค่ะทางการเมียนมาก็ให้ความช่วยเหลือกลุ่มนี้เช่นกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดไปดูนะคะ คือผู้ลี้ภัยสงครามนี้เป็นผลมาจากการสู้รบระหว่างทหารฝ่ายเมียนมาค่ะ กับชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มก้าวหน้าของพันเอกซานอ่าว อดีตผู้บัญชาการทหารกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ค่ะ และตอนนี้ก็ถูกทางการของสหรัฐขอโทษนะคะ ทางการของรัฐบาลเมียนมาค่ะ ปราบปรามอย่างหนัก แล้วก็ถูกทหารนะคะ ยึดที่มั่นไปได้แล้วหลายแห่งด้วยค่ะ
ค่ะก็มีการอพยพมาลี้ภัยเพื่อหนีภัยสงครามมาตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด กรกฎาคม เอ้ยขออภัยค่ะ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ